พวกเขากลับยานและเทคโนโลยีของพวกเรา พวก Illojim สอนความคิดพวกเขา และพัฒนาสมองให้ดีขึ้น และโครงสร้างทางร่างกาย และตอนนี้พวกเขาสามารถใช้เครื่องมือและไฟได้ Illojim ได้กลับมาได้มาอีก 7 ครั้ง ในช่วงระหว่างเวลา 23,000 ปี และเร่งกระบวนการวิวัฒนาการของพวกคุณ คุณต้องเข้าใจนะ ว่าคุณไม่ได้เป็นอารยธรรมมนุษย์อารยธรรมแรกบนดาวดวงนี้ มนุษย์ที่ก้าวหน้ากลุ่มแรก ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับสิ่งมีชีวิตที่เกือบเป็นมนุษย์ที่พัฒนาน้อยกว่า เพราะว่า Illojim ได้ทดลองในหลายช่วงเวลาและสถานะของการวิวัฒนาการ ด้วยเทคโนโลยีและคำพูด ก็เริ่มมีมาเป็นครั้งแรกตั้งแต่เมื่อประมาณ 700,000 ปีก่อนบนดาวดวงนี้ นักวิทยาศาสตร์ของคุณไม่เข้าใจสิ่งนี้ เพราะว่าพวกเขาเจอแต่กระดูกของพวกที่ยังไม่ใช่มนุษย์ และภาพวาดพื้นฐานบนผนังถ้ำที่วาดมนุษย์ที่พัฒนาแล้วและสิ่งที่บินได้ มนุษย์ที่ก้าวหน้านี้อยู่ร่วมกับพวกเรา แต่พวกเขาพยายามหลีกเลี่ยงไม่ติดต่อกับพวกเรา เพราะว่าครู Illojim ได้เตือนพวกเขาด้วยประสงค์ที่ให้มีความเข้าใจผิดว่าพวกเราเป็นปีศาจและพวกเราพูดโกหกกับพวกเขา เอาล่ะ หลังจากผ่านไปสัก 2-3 ศตวรรษ พวกเอเลี่ยนได้ตัดสินใจที่จะทำลายสิ่งสร้างครั้งแรกทิ้งหมด และพวกเขาเร่งกระบวนการวิวัฒนาการในครั้งที่ 2 และครั้งต่อไปอีกเรื่อยๆ เป็นเรื่องจริง